สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูปอในวิชาทักษะการคิดทางคณิตศาสตร์ค่ะ หรือวิชา Enrichment ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เด็กๆจะได้ทำกันในวันนี้คือกิจกรรมทายน้ำหนักค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมทายน้ำหนักกันนั้น ครูปอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เนื้อหาที่เราจะต้องใช้ในการทำกิจกรรมในวันนี้กันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้เนื้อหาที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมวันนี้กันก่อนเลยค่ะ การวัดน้ำหนักช่วยให้เด็กๆได้รู้น้ำหนักของสิ่งต่างๆ เด็กๆสามารถกำหนดเครื่องมือในการวัดน้ำหนัก และหน่วยในการวัดน้ำหนักได้เอง โดยสิ่งของที่มีน้ำหนักเท่ากัน แขนของเครื่องชั่งจะเสมอกัน หรืออยู่ในแนวเดียวกัน ซึ่งในกิจกรรมนี้ครูปอจะใช้เครื่องชั่งสองแขน เป็นเครื่องมือในการวัดน้ำหนักค่ะ ครูปอจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การอ่านน้ำหนักของสิ่งของ โดยใช้เครื่องชั่งสองแขนกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปอ่านน้ำหนักของสิ่งของกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเด็กๆมาทำความรู้จักกับเครื่องชั่งสองแขนกันก่อนนะคะ โดยเครื่องชั่งสองแขนเป็นเครื่องมือการวัดน้ำหนักชนิดหนึ่ง เด็กๆสามารถวางสิ่งของบนจานของเครื่องชั่ง และสังเกตน้ำหนักจากแขนของเครื่องชั่ง เครื่องชั่งสองแขนที่พร้อมใช้งาน แขนของเครื่องชั่งจะเสมอกัน หรืออยู่ในแนวเดียวกันค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะเด็กๆ จากภาพจะเห็นว่าส้มวางอยู่บนแขนของเครื่องชั่งข้างซ้าย และแอปเปิลวางอยู่บนแขนของเครื่องชั่งข้างขวา เมื่อเด็กๆมองที่แขนของเครื่องชั่งจะเห็นว่าแขนของเครื่องชั่งเสมอกัน หรืออยู่ในแนวเดียวกัน แสดงว่ามีน้ำหนักเท่ากัน ดังนั้นส้มหนักเท่ากับแอปเปิลค่ะ จากภาพเด็กๆจะเห็นว่ามะม่วงวางอยู่ที่แขนของเครื่องชั่งข้างซ้าย และมังคุดวางอยู่บนแขนของเครื่องชั่งข้างขวา เมื่อเด็กๆมองที่แขนของเครื่องชั่งจะเห็นว่าแขนของเครื่องชั่งที่วางมะม่วงจะอยู่ต่ำกว่าแขนของเครื่องชั่งที่วางมังคุด ถ้าแขนของเครื่องชั่งข้างใดอยู่ต่ำกว่า จะมีน้ำหนักมากกว่า แต่ถ้าแขนของเครื่องชั่งข้างใดอยู่สูงกว่า จะมีน้ำหนักน้อยกว่า ดังนั้นมะม่วงหนักกว่ามังคุด หรือมังคุดเบากว่ามะม่วงนั่นเองค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้การอ่านน้ำหนักของสิ่งของโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนกันแล้วนะคะ ครูปอจะพาเด็กๆเข้ากิจกรรมทายน้ำหนักกันเลยค่ะ โดยในกิจกรรมทายน้ำหนัก ครูปอจะกำหนดน้ำหนักของสิ่งของมาให้เด็กๆ และให้เด็กๆพิจารณาตัวเลือกข้อ A ข้อ B ข้อ C และข้อ D ว่าตัวเลือกข้อใดที่มีน้ำหนักเท่ากันค่ะ
กิจกรรมทายน้ำหนัก ครูปอจะมีรูปภาพสิ่งของที่แสดงน้ำหนักให้เด็กๆได้พิจารณานะคะ จากโจทย์เด็กๆจะเห็นว่ากบ1ตัวหนักเท่ากับปลา1ตัว จากนั้นครูปอมีตัวเลือกข้อ A ข้อ B ข้อ C และข้อ D ให้เด็กๆพิจารณาว่าตัวเลือกข้อใดที่มีน้ำหนักเท่ากันค่ะ
เด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ A กันก่อนนะคะว่ากบ2ตัวหนักเท่ากับปลา3ตัวหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดคือ กบ1ตัวหนักเท่ากับปลา1ตัว ดังนั้นกบ2ตัวเบากว่าปลา3ตัวค่ะ แสดงว่าตัวเลือกข้อ A มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ ครูปอจะพาเด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ B กันนะคะว่าปลา2ตัวหนักเท่ากับกบ4ตัวหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดให้ว่ากบ1ตัวหนักเท่ากับปลา1ตัว ดังนั้นปลา2ตัวเบากว่ากบ4ตัวค่ะ แสดงว่าตัวเลือกข้อ B มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ เด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ C กันนะคะว่าปลา2ตัวกับกบ1ตัวหนักเท่ากับกบ2ตัวและปลา1ตัวหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดให้ กบ1ตัวหนักเท่ากับปลา1ตัว ดังนั้นปลา2ตัวและกบ1ตัวหนักเท่ากับกบ2ตัวและปลา1ตัว แสดงว่าตัวเลือกข้อ C มีน้ำหนักเท่ากันค่ะ ต่อไปครูปอจะพาเด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ D กันนะคะว่ากบ2ตัวและปลา1ตัวหนักเท่ากับปลา2ตัวหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดให้คือกบ1ตัวหนักเท่ากับปลา1ตัว ดังนั้นกบ2ตัวและปลา1ตัวหนักกว่าปลา2ตัว แสดงว่าตัวเลือกข้อ D มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ
จากที่โจทย์กำหนดว่ากบ1ตัวหนักเท่ากับปลา1ตัวทำให้สรุปได้ว่าตัวเลือกข้อ A ข้อ B และข้อ D มีน้ำหนักไม่เท่ากัน และตัวเลือกข้อที่มีน้ำหนักเท่ากันตามที่โจทย์กำหนดให้คือตัวเลือกข้อ C ค่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ จากรูปภาพที่กำหนดให้น้ำ2แก้วหนักเท่ากับน้ำ1แก้วและไอศกรีม1โคน แสดงว่าน้ำ1แก้วหนักเท่ากับไอศกรีม1โคนเด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ จากรูปภาพที่กำหนดให้น้ำ2แก้วหนักเท่ากับน้ำ1แก้วและไอศกรีม1โคน แสดงว่าน้ำ1แก้วหนักเท่ากับไอศกรีม1โคน จากที่โจทย์กำหนดให้ครูปอมีตัวเลือกข้อ A ข้อ B ข้อ C และข้อ D ให้เด็กๆพิจารณาว่าตัวเลือกข้อใดมีน้ำหนักเท่ากันค่ะ
เด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ A กันก่อนนะคะว่าไอศครีม1โคนหนักเท่ากับแก้วน้ำ2ใบหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดให้คือแก้วน้ำ1ใบหนักเท่ากับไอศครีม1โคน ดังนั้นไอศครีม1โคนเบากว่าแก้วน้ำ2ใบ แสดงว่าตัวเลือกข้อ A มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปครูปอจะพาเด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ B กันนะคะว่าแก้วน้ำ1ใบและไอศครีม1โคนหนักเท่ากับไอศครีม1โคนหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดแก้วน้ำ1ใบหนักเท่ากับไอศครีม1โคน ดังนั้นแก้วน้ำ1ใบและไอศครีม1โคนหนักกว่าไอศครีม1โคนค่ะ แสดงว่าตัวเลือกข้อ B มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ C กันนะคะว่าแก้วน้ำ2ใบหนักเท่ากับไอศครีม2โคนหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดคือแก้วน้ำ1ใบหนักเท่ากับไอศครีม1โคน ดังนั้นแก้วน้ำ2ใบหนักเท่ากับไอศครีม2โคนค่ะ แสดงว่าตัวเลือกข้อ C มีน้ำหนักเท่ากันค่ะ ต่อไปเด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ D กันนะคะว่าไอศครีม2โคนหนักเท่ากับแก้วน้ำ2ใบและไอศครีม1โคนหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดคือแก้วน้ำ1ใบหนักเท่ากับไอศครีม1โคน ดังนั้นไอศครีม2โคนเบากว่าแก้วน้ำ2ใบและไอศครีม1โคนค่ะ แสดงว่าตัวเลือกข้อ D มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ
จากที่โจทย์กำหนดว่าแก้วน้ำ2ใบหนักเท่ากับแก้วน้ำ1ใบและไอศครีม1โคน หรือแก้วน้ำ1ใบหนักเท่ากับไอศครีม1โคน ทำให้สรุปได้ว่าตัวเลือกข้อ A ข้อ B และข้อ D มีน้ำหนักไม่เท่ากัน และตัวเลือกข้อที่มีน้ำหนักเท่ากันตามที่โจทย์กำหนดคือตัวเลือกข้อ C ค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จากรูปภาพที่กำหนดให้กล้วย4ผลหนักเท่ากับฝรั่ง2ผล แสดงว่ากล้วย2ผลหนักเท่ากับฝรั่ง1ผลค่ะ จากที่โจทย์กำหนดนะคะครูปอมีตัวเลือกข้อ A ข้อ B ข้อ C และข้อ D ให้เด็กๆพิจารณาว่าตัวเลือกข้อใดมีน้ำหนักเท่ากันค่ะ เด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ A กันก่อนนะคะว่ากล้วย1ผลและฝรั่ง1ผลหนักเท่ากับฝรั่ง2ผลหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดให้กล้วย2ผลหนักเท่ากับฝรั่ง1ผล ดังนั้นกล้วย1ผลและฝรั่ง1ผลเบากว่าฝรั่ง2ผลค่ะ เพราะกล้วย1ผลและฝรั่ง1ผลมีน้ำหนักเท่ากับกล้วย3ผลใช่ไหมคะ และฝรั่ง2ผลมีน้ำหนักเท่ากับกล้วย4ผลค่ะ ทำให้มีน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ แสดงว่าตัวเลือกข้อ A มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ ครูปอจะพาเด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ B กันก่อนนะคะ ว่าฝรั่ง1ผลหนักเท่ากับกล้วย2ผลหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดให้กล้วย2ผลหนักเท่ากับฝรั่ง1ผล ดังนั้นฝรั่ง1ผลก็จะหนักเท่ากับกล้วย2ผลค่ะ ซึ่งฝรั่ง1ผลมีน้ำหนักเท่ากับกล้วย2ผลนะคะ ฉะนั้น ก็แสดงว่าตัวเลือกข้อ B มีน้ำหนักเท่ากันค่ะ เด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ C กันนะคะว่า กล้วย1ผลหนักเท่ากับฝรั่ง1ผลหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดให้กล้วย2ผลหนักเท่ากับฝรั่ง1ผล ดังนั้นกล้วย1ผลเบากว่าฝรั่ง1ผลค่ะ เพราะว่าฝรั่ง1ผล หนักเท่ากับกล้วย2ผลนะคะ จึงทำให้ กล้วย1ผลเบากว่าฝรั่ง1ผลค่ะ แสดงว่าตัวเลือกข้อ C มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ เด็กๆมาพิจารณาตัวเลือกข้อ D กันนะคะว่ากล้วย3ผลหนักเท่ากับกล้วย2ผลและฝรั่ง1ผลหรือไม่ จากที่โจทย์กำหนดให้กล้วย2ผลหนักเท่ากับฝรั่ง1ผล ดังนั้นกล้วย3ผลเบากว่ากล้วย2ผลและฝรั่ง1ผลค่ะ เพราะว่า กล้วย2ผลและฝรั่ง1ผลมีน้ำหนักเท่ากับกล้วย4ผลค่ะ จึงทำให้กล้วย3ผลเบากว่ากล้วย2ผลและฝรั่ง1ผลค่ะ แสดงว่าตัวเลือกข้อ D มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ จากที่โจทย์กำหนดว่ากล้วย4ผลหนักเท่ากับฝรั่ง2ผล ทำให้สรุปได้ว่าตัวเลือกข้อ A ข้อ C ข้อ D มีน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ และตัวเลือกข้อที่มีน้ำหนักเท่ากันตามที่โจทย์กำหนด คือตัวเลือกข้อ B ค่ะ
เด็กๆมาช่วยกันสรุปความรู้ของกิจกรรมทายน้ำหนักกันนะคะ การวัดน้ำหนักช่วยให้รู้น้ำหนักของสิ่งต่างๆ เด็กๆสามารถกำหนดเครื่องมือในการวัดน้ำหนัก และหน่วยการวัดน้ำหนักได้เอง โดยสิ่งของที่มีน้ำหนักเท่ากัน แขนของเครื่องชั่งจะอยู่เสมอกัน หรืออยู่ในแนวเดียวกัน ในการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ ควรพิจารณาน้ำหนักของสิ่งของแต่ละชิ้นก่อนว่ามีน้ำหนักเท่าใด แล้วจึงนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้มาศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เด็กๆคนไหนที่เข้าใจแล้ว เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมทายน้ำหนักมาฝึกทำกันนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่สะดวกในการดาวน์โหลดใบกิจกรรม เด็กๆสามารถเขียนคำตอบลงในกระดาษ A4 หรือกระดาษที่เด็กๆสะดวกนะคะ และถ่ายรูปใบกิจกรรมนะคะ หรือ กระดาษที่เด็กๆเขียนคำตอบนะคะ ส่งมาในบทเรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ครูปอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ